จะเกิดประโยชน์จริงหรือเปล่า ทำแล้วมันจะล้างไหม มันเป็นความท้าทายที่เหมือนกับเอาชีวิตเข้าแลกเลย พวกเราชาวเลียดเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเมืองเราเนี่ยผู้คนแทบจะไม่รู้จักทั้งทั้งที่จังหวัดเราเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ที่อยู่ศูนย์กลางของอีสานตอนกลางเราก็พยายามในการที่จะสร้างเมืองเลียดให้ผู้คนรู้จักโดยใช้เชิงวัฒนธรรม แต่ถามว่าเราทำอย่างนี้มาเนี่ยมันทำให้ผู้คนที่ดึงแล้วอยากจะมาแล้วไม่ใช่มาเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ยมันยังไม่พอ วันสิ่งที่เราฝันเมืองของเราละเอียดมีอะไรที่จะเป็นแม่เหล็กดึงคนมาให้ได้ แล้วกล่าวขวัญของพวกเราให้ได้ การก่อสร้างหอสูงซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นแนวความคิดที่ท้าทายมากมันเป็นความท้าทายที่ต้องใช้ ชีวิต ของคนคนหนึ่งเข้าแลกเลยสิ่งที่เราห่วงใยที่สุดก็คือว่าจะทำให้เกิดความสวยงามความสุขได้หรือไม่
โหวตเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนร้อยเอ็ด เราก็ต้องการที่จะ ส่งเสริมรักษามรดกที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมเนี้ยให้ทุกคนได้รู้จักเมืองร้อยเอ็ดในเชิงวัฒนธรรม หอโหวตเกิดจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดหลอมรวมใจกันจนทำให้อาคารหอโหวตซึ่งเป็นอาคารก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองร้อยเอ็ดสูงที่สุดในเมืองร้อยเอ็ดในครั้งนี้ เป็นครั้งแรกจากความร่วมมือที่งดงามและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน
ก็มีผู้คนคิดไปว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสมนะมันจะเป็นมลพิษทางสายตาจะเกิดประโยชน์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวทำแล้วมันจะล้างไหม แล้วบางส่วนก็มองว่าอาคารสูงเนี่ยมันไปข่มพระเจ้าใหญ่ พระยืนที่สูงร้อยเอ็ดศอกเมื่อมีความรู้สึกว่ามันสูงแล้วไปข่มกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคือพระเจ้าใหญ่แนวความคิดเราก็มีว่าเมื่อเป็นอาคารสูงชั้นบนสุดก็จะเป็น หอพระ มีพระคู่บ้านคู่เมืองเมืองให้กลับสักการะได้ ไม่ว่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุหรือพระพุทธมิ่งเมืองมงคล ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้ทำให้เขาเสียความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะในการที่มีความสูงกว่าพระเจ้าใหญ่เพราะข้างบนชั้นสูงสุดก็เป็นชั้นหอพระ กรมสมเด็จพระเทพท่านได้สนใจท่านได้พอพระทัยและท่านให้กำลังใจแล้วท่านก็ตรัสถามว่า
หอโหวดร้อยเอ็ด จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
การที่พระองค์ท่านตรัสถามนี้ขณะที่เรากำลังสิ้นหวัง เมื่อท่านได้ให้กำลังใจเรื่องนี้มันก็ทำให้เราเกิดพลังที่สำคัญ แล้วก็เชื่อว่า โครงการที่เราฝันชาวเลที่ฝันเนี่ย ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ร้อยเอ็ดเรามีหอโหวดร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์วันนี้ เราถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
ร้อยเอ็ดทาวเวอร์หรือหอโหวดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นอาคารที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็เป็นอาคารที่ทันสมัยเชิง มรดกวัฒนธรรม แล้วก็ยังตั้งอยู่ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องบริหารจัดการให้อาคารหอโหวดร้อยเอ็ดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์เนี่ย ให้สามารถที่จะดูแลแล้วก็เลี้ยงตัวเขาเองได้ เวลานักท่องเที่ยวมาเยือนอาคารหอโหวดของเราขึ้นชมแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าทันสมัยบริการที่เป็นมาตรฐานสากลมีความปลอดภัย เรามีระบบกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลความปลอดภัยทั้งในอาคารและภายนอก และที่สำคัญคือใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาอำนวยความสะดวกในการซื้อบัตรจัดคิวการจัดขึ้นชมและการควบคุมจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวที่ขึ้นชม โดยเราจะให้ขึ้นชมเนี่ยภายใต้เงื่อนไขที่ความปลอดภัยและก็มาตรฐานในการดูแลการบริการนักท่องเที่ยว เราก็จะมีชั้นสองฝ่ายต้อนรับที่จำหน่ายบัตรในการมีนิทรรศการร้อยเรื่องเมืองโหวดนะเพื่อบอกเล่าความเป็นมาประวัติซึ่งเราอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวมีสองภาษาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับนอกจากนั้นเรายังดูแลเรื่องของคนพิการมีอักษรเบรลนะครับแล้วก็มีรูปหอโหวดจำลองเพื่อให้คนพิการทางสายตาเนี่ยสามารถจับคลำแล้วก็จะได้รู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหอโหวดที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยมีลักษณะอาคารเป็นอย่างไร นะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนอกจากนั้นเรายังมีพื้นที่ถ่ายภาพสวยๆหลายมุมเพื่อให้เช็คอินนะครับแล้วก็ยังมีภาพสามมิติให้สามารถถ่ายแล้วก็ส่งแชร์ให้กับเพื่อนได้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราคิดแล้วก็บริหารจัดการหอโหวดภายใต้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่ออำนวยความสะดวกและให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจและความปลอดภัยครับ เราก็มุ่งหวังอย่างมากครับเพื่อในการที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างโอกาส ทางด้านเศรษฐกิจให้กับเมืองร้อยเอ็ดของเรา ให้มีความยั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของรายได้ที่จะมีเพิ่มเติมมากขึ้น จากหอโหวดที่เราได้จัดสร้างขึ้น
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดคาดว่า ในปีหน้าที่จะถึง จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ด จะเพิ่มขึ้น ถึงหนึ่งล้านคนซึ่งส่วนนี้ก็ จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดและผู้ประกอบการได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่พักโรงแรมร้านอาหารร้านจำหน่ายของที่ระลึกรวมทั้งประชาชนทั่วไปที่อยู่ในห่วงโซ่ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้รับประโยชน์อย่างยั่งยืน
มีนักท่องเที่ยวที่แปลกหน้าแปลกตามากขึ้นในจังหวัดเราครับ ก็เหมือนมีแลนด์มาร์คใหม่ขึ้นมาทำให้การท่องเที่ยวเราน่าจะดีขึ้น ก็เราจะได้ผลพลอยได้ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวร้อยเอ็ดครับที่เขามาหอโหวดเขาก็จะเออมาร้านเราด้วยครับ
ลูกค้านะคะหลากหลายจังหวัดนะคะแล้วก็มีทั้งชาวต่างชาตินะคะได้มารู้จักทั้งหอโหวดเราแล้วก็มารู้จักในร้านขนมของฝากของเราค่ะ ในส่วนตัวแล้วก็คือมีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไป จำหน่ายสินค้าบนหอโหวดค่ะ
ทำให้คนได้รู้จักจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเยอะขึ้นในอัตลักษณ์ต่างๆวัฒนธรรมประเพณีพอมีหอโหวดขึ้นมาทำให้เรารู้ว่ามีคนจากหลายพื้นที่มากๆสนใจอยากมาเที่ยวร้อยเอ็ดไม่ใช่แค่ในประเทศไทยค่ะยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาด้วยค่ะ
สวยงามดีอยู่คนก็มาเที่ยวหลายเด้อค่ะจังคนบ่เคยมาก็มาจั่งซี้แหมค่ะภูมิใจอยู่ค่ะแบบที่เพิ่นก็เฮ็ดให้ชุมชนนี่มีรายได้ดีแหมค่ะ
เวลาเพิ่นมา มางานมาหยังสิเพิ่นก็ มาแวะกินข้าวแล้วเพิ่นก็ไปเที่ยวหอโหวดค่ะ ค่ะแนะนำเพิ่นไปก็ขอเชิญชวน คนต่างจังหวัดเนาะค่ะ ค่ะ ขอมาให้มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มาเที่ยวหอโหวด
ก็รู้สึกว่าสวยงามประทับใจร้อยเอ็ดนี่ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันในความสวยงาม ขอให้ ทุกท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งหลายให้มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ขายดีครับทั้งช่วงเทศกาลน้องอันสงกรานต์นี่ขายดีครับโอ้ภูมิใจครับที่มีหอโหวดมันเป็น แลนด์มาร์คใหม่ที่มองท่องเที่ยวมันอยู่ในกลางใจเมืองไหมครับ
รู้สึกว่าทางต่างจังหวัดเขามาเที่ยวกันเยอะนะครับ บึงพลาญชัยหอโหวดของเรานะครับในส่วนนี้นะครับผมภูมิใจมากๆครับผม
ถามว่าส่วนมากมาหยังค่ะ มาเที่ยวหอโหวดขายดีก็เก้าค่ะเพราะเขามาเที่ยวหลาย
ภูมิใจครับผมภูมิภูมิใจอยากให้คนมาเที่ยวเยอะๆนะครับอยากให้คนมาเที่ยวเยอะๆเพราะว่าโหวดนี่กว่าจะสร้างได้เนาะ
ทำให้เรามีที่ทำมาหากินนะคะ รายได้เราก็เพิ่มขึ้นมาภูมิใจค่ะดีใจที่เรามีหอโหวดนะคะ ดีใจที่เราเกิดมาเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ
วิถีของเมืองวันนี้ต้องยอมรับว่าชาวร้อยเอ็ดรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมีผู้มาเยือนร้อยเอ็ดมากขึ้นการค้าเศรษฐกิจโรงแรมผู้คนมาเยือนเรามากขึ้นรายได้ที่เกิดจากการที่นักท่องเที่ยวขึ้นชมมีรายได้เพียงพอในการที่จะดูแลบำรุงรักษาอาคารนี้ค่าใช้จ่ายทั่วไป และยังเหลือพอในการที่จะพัฒนาต่อยอดได้อีก และที่สำคัญวันนี้เราก็คิดว่า อาคาร tower หรือหอโหวดร้อยเอ็ด มันเป็นของขวัญชิ้นสำคัญ ที่เหมือนกับเป็นของขวัญพิเศษให้กับชาวร้อยเอ็ดที่มีความสุขมีความภูมิใจ และเป็นของขวัญความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เรามีความสุขมากๆครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง